หลุม 5 ครับพาร์ 4 386 หลา แต่เป็น dogleg แบบโค้งเสี้ยวพระจันทร์ไปนู่นเลยครับกรีนอยู่นู่นเลยครับ ทีนี้เวลาเล่นเนี่ยครับด้วยความที่ มันเป็น layout แบบ หักโค้งแบบนี้ครับ ถ้าคนที่ตี shape shot ไม่ได้ก็อาจจะต้องเล็งไปตรงๆฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็ข้ามทรายไปฝั่งนู้น แต่ ไหนๆมาทั้งทีครับ เดี๋ยวลอง shape shot ให้ตรงไปแล้วให้บานไปด้านขวาครับ ให้เลี้ยวไปด้านขวา ด้วยหัวไม้3แล้วกัน ถ้า driver มันจะ เลยไปอยู่ใน rough อาจจะเข้าป่าได้ครับ เดี๋ยวดู โอเค ก็เลี้ยวอยู่ครับ แต่ไม่ได้เลี้ยวเยอะโอเคอยู่เฟเวย์ ระยะประมาณ 145 หลา ผมใช้เหล็ก 9 เลยครับ ธงมันปักริมซ้ายครับ มีบ่อทรายอยู่ข้างหน้าด้วย เราขึ้นขวา น่าจะพัตต์ง่าย ลายหน้าสูงนิดๆ ผมก็จับเหล็ก 9 สั้นลงมานิดเดียวครับ ไม่เยอะ น่าจะเข้าเป้า เดี๋ยวไปดูว่าจะเหลือระยะเท่าไหร่ ตีมาทะลุนิดหน่อยครับ ระยะพัตต์ประมาณ 59 สตาร์ทซ้ายปลายมีขวานิดนึง เดี๋ยวลอง ให้ซ้ายนิดเดียว โอ้โห น่าลงมากอะไรเนี่ย